บ๊ายบาย สวัสดีครับพี่น้อง พบกับสวนเกษตรบ่าวนนท์นี่คือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปตัดกล้วยหักมุกนะครับพี่น้อง เพราะว่าลูกค้าสั่งมา มื้ออื่นวันที่ 24 นะครับ เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2565 ก็สิเอาไปส่งลูกค้านะครับ เพราะลูกค้าสั่งมาก็หลายอยู่นะครับ หลายหลายเครืออยู่เนาะ แต่ว่าสิตัด พาพี่น้องไปตัดเบิ่งแค่เครือหนึ่งนะครับ เพราะว่าบ่มีผู้ถ่ายให้สวนเกษตรบ่าวนนท์นะครับ ก็ถ่ายเองจั่งซี้นะครับ มันอาจสิบ่สะดวกปานใดเนาะ ไปกันเลยพี่น้อง ปู๊ บ๊ายบาย สวัสดีครับพี่น้อง พบกับสวนเกษตรบ่าวนนท์นี่คือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปตัดกล้วยหักมุกนะครับพี่น้อง เพราะว่าลูกค้าสั่งมา มื้ออื่นวันที่ 24 นะครับ เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2565 ก็สิเอาไปส่งลูกค้านะครับ เพราะลูกค้าสั่งมาก็หลายอยู่นะครับ หลายหลายเครืออยู่เนาะ แต่ว่าสิตัด พาพี่น้องไปตัดเบิ่งแค่เครือหนึ่งนะครับ เพราะว่าบ่มีผู้ถ่ายให้สวนเกษตรบ่าวนนท์นะครับ ก็ถ่ายเองจั่งซี้นะครับ มันอาจสิบ่สะดวกปานใดเนาะ ไปกันเลยพี่น้อง ปู๊ พี่น้องเห็นบ่พุ้น เครือมันครับพี่น้อง เดี๋ยวสิตัดเนาะ เนี่ยครับพี่น้อง เครือใหญ่บ่ เนี่ยครับ เครือเดียวนะ เอาตัดลงมาแล้ว พร้อมสิสุกเลยเด้พี่น้อง เห็นบ่ เนี่ยครับ หน่วยมันเหลืองแล้วครับ อันนี้ก็สิมีหวีหนึ่งอยู่ หวีหนึ่งก็สิประมาณอยู่ 1 2 3 4 5หวีแรกมันสิ11หน่วยนะครับพี่น้องหวีที่2ก็ ประมาณ14หน่วยนะครับพี่น้องดูหน่วยใหญ่ได้พี่น้อง กล้วยหักมุกครับตัดแล้วนะครับนี่สุกแล้วไม่เกินอีก2วันก็สุกครับ สวยๆครับ หักมุกสวยๆ นะครับกำเต็มมือเลยพี่น้อง กำเต็มมือนี่หวีสุดท้ายครับมึงดูขนาดหวีสุดท้ายยังหน่วยใหญ่เลยครับพี่น้อง กำเต็มมือทุกลูกเลยครับนะ ใหญ่อีหลีครับพี่น้องบ่ผิดหวัง นี่อยู่ที่สวนเกษตรบ่าวนนท์เนาะ นี่ครับ สวยๆไม่ได้โม้นะครับพี่น้อง เนี่ยครับ ไม่ได้โม้ชิงๆสวยจริงๆครับพี่น้อง งามบาดเดือบาดใจนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อครับตัดแล้วก็จะมีกล้วยนาคนะครับกล้วยนาค เนี่ยครับ นี่คือกล้วยนาคเนาะ เห็นไหมครับ นี่คือกล้วยนาคนะครับเขาสุกเขาจะเป็นสีส้มอันนี้ยังไม่สุกนะแต่ใกล้จะสุกแล้วครับ ไม่เกิน2วันนะครับนี่คือกล้วยนาคแล้วก็นี่จะเป็นกล้วยหอมทองนะครับ กล้วยหอมทอง เนี่ยครับ สวย เนี่ยครับกล้วยหอมทอง ไปไหว้นะครับ กล้วยหอมทองไปไหว้ หอมทองสวยๆ1 2 3 4 5 6 7 14ลูกนะครับหอมทอง นี่ก็จะเป็นหอมทอง ถัดมาจะเป็นเทพนมนะครับเทพนมนี่ข้างหลังเขาจะ เป็นแบบนี้เพราะว่าเขาจะถูกแสงเยอะนะครับส่วนด้านหน้าเขาก็ จะเป็นแบบนี้นะครับเขาจะคนละสีนะครับอันนี้คือกล้วยเทพนมนะครับ นี่คือกล้วยเทพนม สุกแล้วจะเป็นสีเหลืองนะครับ ถึงเปลือกเขาดำนะครับแต่ว่าเนื้อเขาจะหวานมากแต่ถ้าสุกใหม่ๆเหลืองใหม่ๆจะ แล้วแต่คนชอบนะแต่ส่วนมากอินโดเขาก็สามารถที่จะกินเลยอินโดหรือฟิลิปปินส์นะครับผม ถัดมาก็จะเป็นหักมุกนะครับหักมุก เนี่ยครับ หักมุกที่สวนนี่ก็จะประมาณ14 ลูกนะครับเห็นสังเกตดูจะลูกใหญ่ๆแตกลายงาแล้วนะครับแตกลายงาอันนี้คือหักมุกสีทองนะครับ นี่คือแตกลายงาและแก่แล้วไม่เกินอีก2วันสุกนะครับ นี่คือหักมุกนะครับเดี๋ยวจะเอาไปส่งลูกค้านะครับ ดูพี่น้องตัวน้อยใหญ่ๆเด้ กำกับบ่หุ่มดูปะนะ ดูครับพี่น้อง ต้องมาเห็นกับสวน เนี่ยครับ ใหญ่อีหลีครับพี่น้อง เนี่ยครับ นี่ก็คือหักมุก นะครับ เดี๋ยวจะไปตัดอีกอยู่นะครับ นี่คือกล้วยหักมุก อันนี้หอมทอง แล้วก็จะมาเป็นกล้วยนาคนะครับ ทั้งหมดวันนี้เราตัดกล้วย4ชนิดนะครับ มีนาค มีหอมทอง มีเทพนม แล้วก็มีหักมุกนะครับ ครับสำหรับกล้วยเนาะ กะ ฝากพี่ฝากน้องเป็น แรงเชียร์แรงใจให้กับสวนเกษตรบ่าวนนท์เด้อครับพี่น้อง มีหยังดีๆกะ เอามาแบ่งปันพี่น้องเฮาคือเก่านะครับ เล็กๆน้อยๆกะอยากให้พี่น้องเฮาได้ฮู้ได้เห็นนะครับ พี่น้องว่าสวนเฮามีหยังแน่นะครับ เดี๋ยวกะ คลิปหน้านะครับพี่น้อง คลิปหน้านี่เนาะเดี๋ยวจะถ่ายไอ้ เงาะให้เบิ่งนะครับพี่น้องเพราะว่าอยู่สวนเกษตรบ่าวนนท์เนี่ย ปีนี้เขาออกดอกเร็วผิดปกตินะครับ เงาะกำลังออกดอกครับตอนนี้กำลังเป็นช่อแล้วก็มีนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ทันได้หมดสวนดอกกะ ประมาณจัก7-8ต้นนี่แหละครับพี่น้องสำหรับเงาะเนาะ ครับพี่น้องสำหรับคลิปกล้วยหักมุกกล้วยงาช้างแล้วกล้วยหอมทองตลอดจนกล้วยเทพนมกะ ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่นะครับพี่น้องเนาะจะลืมติดตามให้กำลังแรงใจสวนเกษตรบ่าวนนท์เด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ